สวัสดีค่ะ พบกับ Mama Boonyamee เช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการทำกระเทียมดองเขียวและวิธีการเลือกกระเทียมค่ะ หลายท่านเลยนะคะ บอกว่าดองกระเทียมตามวิธีของ Mama Boonyamee แล้วไม่เห็นเขียวเลยนะคะค่ะวิธีการเลือกกระเทียมเพื่อทำกระเทียมดองเขียว มาดูความแตกต่างก่อนเลยนะคะ อันนี้คือกระเทียมที่นุชใช้ในการดองนะคะ เป็นกระเทียมหัวใหญ่เปลือกบางนะคะ แบบนี้ค่ะ ฉีกดูข้างในมันจะรู้สึกว่าจะฉีกจะแกะยากนะคะ กระเทียมจะแกะยากมากเลยแบบนี้ค่ะ เปลือกก็จะบางๆไม่เหนียวนะคะ เห็นไหมคะ บางประมาณนี้ สีของเนื้อกระเทียมก็จะออกขาวขุ่นค่ะ
เป็นกระเทียมใหม่ดองแล้วเขียวแน่นอนค่ะ
มาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่งเป็นกระเทียมหัวใหญ่กลีบใหญ่เหมือนกันค่ะ แกะดูข้างในจะต่างกันมากเลย เปลือกก็จะหนามากๆค่ะ แบบนี้คือนุชเคยดองแล้วก็ไม่เขียวเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ลอกออกมาเปลือกจะหนา แต่ว่าลอกง่ายนะคะ ลอกง่ายมากๆ เปลือกจะไม่ติดกับกับไอตัวลูกกระเทียมเม็ดกระเทียมเลยเห็นไหมคะ สีก็จะออกขาวเหลืองนะคะ ใสๆหน่อยนึง อันนี้ดองยังไงก็ไม่เขียวค่ะ
ดองกระเทียมแล้วไม่เขียวอาจเกิดจากหลายสาเหตุนะคะ
ในส่วนของการดองก็ง่ายแสนง่ายนะคะ ก็ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรมากมายนะคะ เพราะกระเทียมเมื่อเจอน้ำส้มสายชูแล้วเขาก็จะออกเขียวเลยนะคะ ก็จะนำกระเทียมที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วมาคลุกกับเกลือให้เคลือบกับตัวกระเทียม แบบนี้ค่ะ ขยำนะคะ ค่อยๆขยำไปเรื่อยๆค่ะ จนเกลือเคลือบติดกับกระเทียมของเราให้ทั่วเลยนะคะ หลังจากนั้นก็เตรียมบรรจุใส่ขวดโหลได้เลยค่ะ ขวดโหลนำไปนึ่งก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็เอามาผึ่งให้แห้งค่ะ หรือว่าเราจะต้มน้ำร้อนลวกก็ได้ค่ะ ผึ่งให้ขวดโหลแห้ง หลังจากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องใส่เกลือลงไปเพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าเกลือเคลือบอยู่ในตัวกระเทียมเรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของน้ำดองนะคะ นุชใช้น้ำส้มสายชูยี่ห้อนี้ค่ะเป็นน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามจริงแล้วใช้ยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ หนึ่งขวดโหลจะใช้น้ำดองประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ นุชจะใช้ไปเลย สอง แก้วเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาล ความหวานก็ปรับได้ตามต้องการนะคะ ไม่ต้องเอาเป๊ะเอาอะไรก็ได้ค่ะ แค่ใส่ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ นำไปตั้งไฟค่ะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ไม่ต้องให้น้ำเดือด หลังจากนั้นนะคะ เมื่อน้ำตาลละลายหมดแล้วก็นำไปเทดองกระเทียมได้เลยค่ะ เทลงทั้งที่ยังร้อนได้เลยนะคะ ไม่ต้องพักไว้ให้เย็นค่ะ ลงจากเตาปุ๊บ เทลงดองกระเทียมเลยค่ะ สัดส่วนของน้ำดองนะคะ เราก็กะเอาตามปริมาณของกระเทียมของเราได้เลยนะคะ รสชาติก็เอาตามที่เราชอบเลยนะคะ ชอบเปรี้ยวก็ลดน้ำตาลลง ชอบหวานมาหน่อยนะคะ ก็เติมน้ำตาลให้มากขึ้นค่ะ หลังจากนั้นปิดฝาให้สนิทวางไว้ในที่พ้นแสงนะคะ หรือหาผ้า หากล่องอะไรมาคลุมไว้ก็ได้ค่ะ กระเทียมเขียวนะคะ จะเขียวจะเริ่มเขียวภายในหนึ่งวันหลังดอง ถ้าเกิดหนึ่งวันดองแล้วยังไม่เขียว ยังไม่เริ่มมีสีเขียวขึ้นมา ก็แสดงว่าจะไม่เขียวเลยนะคะ รสชาติของกระเทียมดองอร่อยค่ะ สามารถทานตัดเลี่ยนได้ หรือว่าทานกับส้มตำกับอาหารกับเนื้อสัตว์อะไรอื่นๆได้หมดเลยนะคะ เพราะว่ารสชาติอร่อย เปรี้ยวหวานกลมกล่อมดีค่ะ อันนี้คือดองหนึ่งวันมาแล้วนะคะ ดองเมื่อวานค่ะ วันนี้ก็เริ่มเขียวแล้ว หนึ่งวันก็จะเริ่มเขียวประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเม็ดอื่นๆก็จะตามเขียวไปด้วยกันค่ะ
กระเทียมดองเขียวนะคะ ดอง สองสาม วันก็ทานได้แล้วนะคะ แต่จะติดรสเผ็ดมาหน่อยนึง และมีกลิ่นฉุนนิดนึงนะคะ จะให้อร่อยนะคะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันกำลังดีเลยค่ะ สามารถเก็บไว้นอกตู้เย็นได้นานเป็นเดือนๆเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Mama Boonyamee ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามค่ะ